โอเคนะครับกล่าวสวัสดีด้วยเลยอยู่ผม PRESIR นะวันเล่นเกม Minecraft Survivor อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างอะไรนะ เราจะมาสร้าง อะไรวะ ฟาร์มกระจกอ่ะเขาเรียกอะไรวะ ฟาร์มกระจกอ่ะผมเรียกไม่ถูกว่ะ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราก็เตรียมของมาแล้วนะฮะ ผมก็คิดสดเหมือนเดิมนะ ฟาร์มกระจกเนี่ย ผมก็ได้ทำที่ไปถางทรายตรง ฟาร์ม monster มาแล้วนะครับ โอ้โห แต่ว่า แม่งเอ้ย มอนเกิดไปนอนก่อนนะฮะ มอนมันเกิดเยอะนะ โอเค เอานอนก่อนแล้วกัน Enderman นี่ก็ยังหาไม่เจอเลยนะ โอ้เลย creeper ว่ะ creeper เฮ้ยทำไมเสียงมันดังจังวะ creeper creeper นะฮะ creeper เหรอ spider ด้วย two hit ฮะ เราจะสร้างห่างประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วกันอ่ะ 8นะ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ย ต้องตรงนี้ดิ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้8นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค แล้วก็ห่างจากขอบเนี่ยประมาณ8อีก แต่ขอบเนี่ยมันไม่เสมอกันว่ะ เอาตรงนี้เป็นหลักแล้วกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค แล้วเราตีไปเลยฮะ กระจกจะพอไหมวะเนี่ย โอเค จะเข้ากลางไหมวะ หน้าฟาร์มเนี่ยจะหันไปทาง spawn monster นะ เฮ้ย เราจะเข้าได้ประมาณ กี่ทางเลยวะ เข้าได้ประมาณทางเดียวนะ ไม่รู้ ต้องคิดสดนะ ฟาร์มนี้ ฟาร์มกระจกนะฮะ เอ้า ชิปหายแล้ว โอ้โห นี่มัน โคตรเสียดายของอะเอาตรงนะ เอาไม่เป็นไร <laughs> เรายอมฮะ มันเสียดายของนะ แต่ว่ามันไม่ตรงตามเป้าว่ะ โอ้ ตาเขจริงๆนะ ขออภัยด้วย ปุ๊บ เอ้า กระจก โอเค เหลืออีก ผมมี Silk Touch อยู่นี่หว่า ทำไมไม่เอามา enchant นะ พอดีว่าเป็นไข้นะครับ ขออภัยด้วยนะ กูเป็นโคโรนาเหี้ยไม่ใช่แหละ เอ้า ลืม มุมเนี่ยเราจะตีด้วยควอตนะ คิดเป็นแค่1 2 3 4 ผมเอา Silk Touch มา enchant ดีกว่า ไม่เป็นไรนะฮะ ยอม pickaxe เราเยอะฮะ pickaxe เหล็ก แป๊บหนึ่ง enchant Silk Touch Silk Touch one โอเค ก็ปุ๊บ เลเวลเสียไปเท่าไหร่4เลเวลไม่เป็นไร ชิวๆชิวๆนะไม่เป็นไร แป๊บนึงเอาของลงมาก่อนนะ เสียง NPC อีกแล้ว ไอพ่อค้า นี่ เอาเชือกดีกว่า เฮ้ยมันไปอยู่ข้างล่างอ่ะ อ๋อมันหายตัวอยู่ โอเคเอาเชือกมา ได้แล้ว เดี๋ยว2ตัวนี้เราค่อยพาเข้าไปในนู้นนะ ในฟาร์ม กระจกเราจะรวมทุกอย่างนะเฮ้ยลุงม้าว่ะ เดี๋ยวกูพาเข้าแน่นะ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ ขึ้นมา4เนาะ สูง4นะ1 2 3 4โอเค จริงๆต้องประมาณ5 1 2 3 4 5ต้องประมาณนี้นะ ลูกม้าอะไรจะอยู่ในนี้หมดเลยนะแต่ฟาร์มแม่งเล็กไปว่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ก็ เราจะตีเลยไหมตีกรอบเลยปะ ฟาร์มกระจกผมแม่งในหัวมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ ชิปเป่งในหัวมันกว้างกว่านี้ว่ะ ชิบหายแล้วไม่ทันแล้วไม่เป็นไร คิดสดเอาฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ต้องลาวแน่ๆเดี๋ยวไม่สวยแน่เลยผมว่าโอเค ลูกม้าไม่เข้ามาเองมันรู้นะเอ้ยไม่ใช่ ขึ้นไปบล็อกหนึ่งไอ้บ้านะครับเอานี่เป็นหลักเลยกัน มันไม่ใช่ในอย่างนี้นะในความคิดผมเนี่ยมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมๆโง่ๆอะ ชิบเป่งแหละ <laughs> ทำไงดีวะเนี่ย ถ้างั้นก็ต้องขยายไปอีกอะ ผมว่าน่าจะต้องขยายว่ะ ต้องขยายข้างนอกนะฮะ ชิปเป่งอะลองดูก่อนนะลองดูก่อนมั่วเอานะครับ คิดสดเหมือนเดิมโอ้ฝนตก คิดสดเอาฮะฟาร์มแบบนี้ เอา โอเค เนี่ยผมอยากได้ประมาณเนี้ย มันไม่ใช่เหลี่ยมๆโง่ๆที่ผมจะทำ <laughs> ประมาณเนี้ย โอเคแต่มันน่าจะเปลืองกระจกนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เนี่ยตีขึ้นมาเลยฮะ2บล็อก เพราะว่าเหมือนว่ามันยืนได้แล้วไงชิบหายพื้นเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนนะฮะ พื้นเนี่ยไม่เอาพื้นหญ้าแน่ๆนะแต่ยังไม่ได้คิดนะว่าจะเป็นพื้นอะไร แต่ไม่เอาพื้นเนี่ย เอาโอเค แล้วก็ คิดสดอีกแล้วฮะ อาจจะช้านิดนึงขออภัยนะอาจจะตัดไปบ้างนะ โอเค แล้วก็ สูงประมาณเท่านี้เนาะ ตึบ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  โอเค ตึบ เอ้าเลยอีกแล้ว โอเค แล้วก็มันเท่ากันหมดเนี่ย ชิบเป่งฮะ น่าจะเท่ากันแหละ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาควอตมาปิดอีกทีหนึ่ง พื้นเนี่ยทำเป็นพื้นควอตนะ ต้องไปขุดอีกแล้ว โคตรขี้เกียจนะ มันโหดร้ายเกินนะใน Nether เนี่ย โอเค <coughs> เอ้า ใน Nether โคตรโหดร้ายอ่ะ <coughs> ขอไปฮะ ประตูประมาณไหนดีวะเนี่ย คือประตูเนี่ยผมกะให้มันยื่นออกมา ยื่นออกมาประมาณนี้นะ มันจะดูเป็นแบบฟาร์มมากกว่านี้ เชี่ย pickaxe จะแตกว่ะ ไม่นานแล้วแหละ pickaxe นี่ โอ้ไม่คุ้มเลยว่ะ ชิบหายแล้ว ไม่ค่อยคุ้มนะ เอาตรงๆ เพราะมันก็จะระเบิดอยู่แล้ว โอเค เราตี กรอบด้านบนฮะ กระจกมีเยอะในบ้านผมเผาไว้รอนะครับ โอเค แล้วก็ ไม่ใช่ ใช่ไหมวะ เอาเหี้ยฟาร์มเองลืมเองเฉย ไม่ใช่ <laughs> นี่ต้องอย่างนี้ ไป แล้วก็สุดตรงนี้ ใช่ไหมวะ เฮ้ย มันเหมือนกันเปล่าวะเนี่ย ชิบเป่งแล้ว รูปแบบฟาร์มเองจำไม่ได้ด้วย ลอง ใช่ใช่ถูกแล้ว เอ้า ใช่ไหมเนี่ย น่าใช่เนาะ ประมาณนี้มั้ง โอเค พื้นเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ เปลี่ยนเป็นน้ำ ใช่ใช่ใช่ ยังไม่รู้นะครับ เมื่อคืนแบบตากฝนนะ ขออภัยด้วยนะ ถ้าเสียงแบบเหมือนไม่ค่อยสบายนะ ไม่ใช่โคโรนานะ <laughs> ถ้าโคโรนาก็ชิบหายเลยกักตัวนะ พอดีเมื่อคืนตากฝนนะครับ แล้วก็ไปนอนในห้องนะฮะ ห้องแม่งเย็นจัดนะครับ โอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บ ตึ๊บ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  โอเค อย่างนิดเดียวแล้วเว้ย กระจกจะพอไหมเนี่ย พอเหลือข้างบนอีกนะครับ ข้างบนเนี่ย คิดไม่ออกอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ โอเค โอ้ไม่ถึงอีก โอเค ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ ตึบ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 โอเคเลยอีกแล้ว เพลินไปหน่อยโทษทีพี่เพลินไปหน่อยนะ ตึบตึบ เอาก็อะไรวะตึบ ตึบโอเคตึบตึบ ตึบตึบโอเค ทำไมกูต้องโอเคด้วยวะเนี่ย แต่ข้างในเนี่ยจะเป็นพื้นนี้พื้นนี้อยู่แล้วนะพื้นแบบพื้นหญ้า เฮ้ยข้างๆเนี่ยทำเป็น glowstone ผสมน้ำด้วยนะครับเพราะว่ามันน่าจะมืดเกินนะข้างในเนี่ยคิดดูแล้ว ไม่เป็นไรฟาร์มเป็น beta เลย โอเค ชิบหายทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย มันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23ชิบหายจะเข้ากลางไงวะเนี่ย เอ้าเข้ากลางได้ถูกแล้ว แล้วจะทำเป็นแบบเข้ากลางแบบ3บล็อกอะ เอา ตกอีก ตรงไหนดีเอ่ย หน้าใหญ่ๆเลยเราต้องทำนะครับ เอาขุดน้ำร่องไปก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ ใหญ่มากนะครับเพราะว่าทางเข้าเนี่ยมันจะเป็นแบบประตูฟาร์มอะแล้วผมยังทำประตูแบบเปิดปิดด้วยเขาเรียกประตูอะไรวะ redstone อะ คือแบบ ความคิดใน Survival ผมไม่เคยเล่นนานขนาดนี้มาก่อนนะ เข้ากลางไปวะ ชิบหายแล้วเข้ากลางไปวะเนี่ย เข้ากลางไปวะเนี่ย โอเค นี่แหละที่กูต้องการนะฮะแล้วก็ตีควอตไปเลยนะ ควอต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  โอเค ควอตไว้ตรงนี้ ชิบหายควอตไม่พอแน่เลยว่ะ ผมเอามาเยอะนะทำไมมันเหลือแค่นี้แล้ว โอ้โหเหลืออีก ควอตผมเอามาเยอะมากนะจริงๆโอเคก็ได้ประมาณนี้ แป๊บนึง ไปดูควอตในบ้านแป๊บนึงนะผมรู้สึกว่าผมพาไปเยอะจริงๆนะ คุณต้องไปหาใน Nether อีกแล้วไม่เอานะ ไม่อยากเข้าไปเลยผมก็ขุดเราก็ขุดมาเยอะนะ เอ๊ะแล้วมันไปไหนหมดล่ะควอต หมดเกลี้ยงเลยว่ะท่านผู้ชม มีอยู่นิดๆหน่อยๆเอง โอ้โหควอตหมดเลยว่ะ เอาไงดีวะ นอนก่อนแล้วกัน ผมเข้าไปใน Nether ก่อนนะผมไปเอาค้อนมาสัก นิดหน่อยนะครับเฮ้ย นี่ไง ควอต64อันโอเคอยู่ เอาเศษมาให้หมดเลยฮะหาแป๊บนึงนะ เราหาควอตแป๊บนึงนะครับ น่าจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ของเราก็เก็บมั่วเหลือเกิน นะครับนี่อยู่นู่นมีเปล่าวะ โอเค17บล็อกได้อยู่ ไม่ได้มากเท่าไหร่นะ โอเค ไปที่ฟาร์มเหมือนเดิมฮะ นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วซาดเหมือนโรงเรียนเลยว่ะ มันไปมาๆไม่เหมือนโรงเรียนเฉย โอเค โอเค ทำไมคุณต้องโอเคด้วยวะเนี่ยแล้วก็ทำ ออกมาประมาณ กำลังสวยฮะ3ไอเรื่องกระจกเนี่ยไม่เป็นไรนะผมขุดมาเยอะมากนะ แล้วก็ ชิบหายพอไหมเนี่ย เอา ไม่พอแน่เลยว่ะ6อันนี้ก็ปาไป4ว่ะ เดี๋ยวผมต้องมาถมตรงนี้เพิ่มนะครับ แต่น่าจะเล่นนอกรอบอะไอที่ถมเพิ่มนะ เอาตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้จะเป็นควอตนะครับ4บล็อก ข้างในเนี่ยจะทำเป็นโดมขึ้นไปเลยนะอ่ะ สำหรับ part นี้เนี่ยขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับฟาร์มกระจกนี่ก็พอแค่นี้ก่อนนะ part นี้เนี่ยผมไปเตรียมของเตรียมอะไรมาก่อนนะฮะ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปบ๊ายบาย